นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนยี่ปีเถาะวันนี้ เหมาะกับการมงคลที่ไม่สำคัญนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด เสียบโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักถอฐานตบโดทอพุทเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอทุงและนอนหนู เลขมงคลวันนี้เลขสองเลขหกและเลขสาม Mindset วันนี้ หลวงพ่อสมชายทิตะวิริโยสอนไว้ว่า เวลาที่เรามีความทุกข์ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ขอให้มีสติ ร่วมกับความอดทน ไม่นานนักมันก็จะผ่านไปได้เหมือนทุกครั้งที่เราเคยผ่านมันมาได้ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ